สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับผมใช้เจ้าน้ำแดงของผมนะครับ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport เป็นรุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่นะผมใช้มา 2 ปีครับวิ่งมาประมาณ 50,000 กว่าโลครับตอนนี้เกิดปัญหาครับเพื่อนๆผมอยากให้ทุกคนช่วยผมแก้ไขปัญหาหน่อยตอนนี้ผมพยายามแก้ไขปัญหาไปหลาย step แล้วแต่ยังไม่หายครับ มาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงครับทั้งวิ่งอืด เหยียบก็ไม่พุ่งครับและยังจะกินน้ำมันอีกครับตอนนี้กำลังเครียดสุดๆเลยครับว่าจะแก้ไขปัญหามันยังไงดีใช้มา 2 ปีวิ่งมา 50,000 กิโลมึงจะพังแล้วเหรอรถ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport เดี๋ยวเข้ามาฟังเนื้อหาข้างในนะครับว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไงครับผม เซ็งครับ สู้ต่อไปครับซื้อมาแล้ว
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์ กาแฟโบราณ เนตรกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ 0891613521
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนนท์ครับวันนี้ผมมีปัญหากับเจ้านี่ครับ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport เป็นรุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆซื้อมาปีแรกๆนี่พึงพอใจสูงสุดเลยครับเรียกว่าคุ้มค่าในการซื้อมาเลยทีเดียวเป็นรุ่นที่ราคาถูกสุดในรุ่นเลยนะผมซื้อมา 989,000 ได้ส่วนลดนู่นนี่นะอะไรช่างหัวมันเอาเป็นว่าคุ้มค่าแล้วกันคุ้มค่าในการใช้งานตอนนี้ ชีวิตของเขาอยู่ที่ปีที่ 2 ปีที่ 2วิ่งมาทั้งหมด 55,000 โลได้ประมาณ 55,000 57,000 โลได้ 57,000 โล ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะ สมบุกสมบันนะ2 ปีวิ่งไป 57,000 โลก็ถือว่าใช้รถเยอะทีเดียวก็จะมีไปทัศนศึกษาในช่วงปีแรกๆปีแรกๆเนี่ยวิ่งชิวๆออกแนวว่าเที่ยวบ่อยตอนนั้นซื้อมาใหม่ๆกำลังเห่อออกเที่ยวบ่อยก็พึงพอใจออกต่างจังหวัดดีมากประหยัดน้ำมันมากวิ่งในเมืองอาจจะกินจนกระทั่งรู้สึกว่ามึงรถคนละคันกันหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งไม่ว่าการเบรกไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งใดๆก็ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากในช่วงปีที่แรก ปีที่2มาก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีที่ช่วงเข้าอายุปีที่ขวบกว่าของเขาก็ค่อนข้างจะโอเคพอมาประมาณปีครึ่งมาเขาเริ่มมีอาการครับเริ่มมีอาการ เหยียบแล้วพุ่งน้อยลงแต่ก็พุ่งนะมันอาจจะแบบอึดใจนึงอ่ะเดี๋ยวกูพุ่งให้อะไรเงี้ยเขาแรกๆเขาเหยียบพุ่งเหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนะตอนหลังๆมาเขาเริ่มเหยียบแล้วอึดใจนึงแล้วเขาก็จะพุ่งให้โอเค ก็อาจจะไปตามวัยความรู้สึกของผมนะแต่มันก็ยังตอบสนองในการใช้งานของเราได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะการจะวิ่งช้าวิ่งเร็วหรือว่าจะเป็นการออกตัวในระยะกระชั้นชิดหรือว่าจะเป็นการเบรกกระทันหันทุกอย่างปลอดภัยหมดทุกอย่างปลอดภัยหมดดีหมด มาปีครึ่งเนี่ยที่เขาวิ่งแบบอืดๆนิดนึง พอมาในช่วงของปี1ปี6เดือนเขาเริ่มมีอาการนิดๆแต่มันความรู้สึกไม่ค่อยเจอครับเราไม่ค่อยเจอว่ารถเขาเกิดปัญหาเกิดขึ้นด้วยความที่เราขับรถ ค่อนข้างจะไม่ค่อยซิ่งค่อนข้างที่จะ ขับรถแบบปล่อยแรง G ให้มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามจังหวะรอบของเครื่องยนต์และรอบเกียร์โอกาสที่ผมจะเหยียบคันเร่งเยอะๆเพื่อให้เกิดการเร่งตัวเร็วๆนี้อันเนี้ยเกิดขึ้นน้อยมากเกิดขึ้นน้อยมากแล้วในช่วง 1 ปีครึ่งเป็นต้นมาเนี่ยผมค่อนข้างจะวิ่งรถติดเยอะในกรุงเทพมหานครผมวิ่งจาก บางใหญ่ซิตี้ถ้าแถวเซ็นทรัลเวสเกตมาที่มหาลัยหอการค้าผมก็วิ่ง ไปมาไปมาเช้าไปเช้ามาเย็นกลับเช้ามาเย็นกลับเจอภาวะรถติดค่อนข้างเยอะทีเดียวในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย การดูแลรักษาเขาประวัติเขาก็คือเข้าศูนย์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่อง เท่านั้นเองเท่านั้นเองก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยล้อแม็กก็เหมือนเดิม ล้อแม็กเดิมยางยังไม่เปลี่ยนยางยังไม่เปลี่ยนอันนี้คือปัจจัยพื้นฐานเดิมนะ แล้วอะไรอีก ใช้แบบเดิมๆเป๊ะๆเลยนะมีแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้นที่เราปรับปรุงไส้กรองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองอากาศไม่เปลี่ยนแต่ไส้กรองแอร์เปลี่ยนมีปัญหาไส้กรองแอร์เริ่มมีกลิ่นอับก็เลยเปลี่ยนไส้กรองแอร์ทำความสะอาดแอร์ไว้แล้วก็มาอันนี้ไส้กรองอากาศก็ไม่ได้เปลี่ยนเริ่มวิ่งอืดก็หาทางแก้ไม่เจอพอมาช่วงเดือนที่ 8 เดือนที่1ปี8เดือน1ปี9เดือนเขาเริ่มมีเยอะช่วงเช้าๆตอนที่เครื่องยนต์ยังไม่ร้อนเนี่ยพอผมกดคันเร่งออกไปเนี่ยรอบเครื่องเขาจะขึ้นประมาณ 2,000 แต่ความเร็วเขาไม่มาแต่รอบมาแต่ความเร็วไม่มาเอ๊ะ มันชักเริ่มหน่วง นานมากกว่าความเร็วรถมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งมันปรับเกียร์ให้มันต่ำลงแล้วความเร็วรอบที่ดังอือๆก็จะเหลือในรอบความเร็วปกติแบบสมดุลกันนะถ้าอยู่ในกรอบความเร็วรอบกับความเร็วรอบที่สมดุลกัน ทุกครั้งที่เรากดคันเร่งปุ๊บมันจะ แล้วความเร็วค่อยๆเพิ่มขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้ถ้าแรกๆเลยนะแรกๆเท่าที่ผมจำได้เราออกแรงกด ที่แป้นคันเร่งลงไปออกแรงกดปุ๊บไม่ต้องรอช่วงอึดใจอ่ะเข็มความเร็วรอบของเครื่องยนต์มันกระดกขึ้นเลยครับพอเราถอนคันเร่งปั๊บเข็มความเร็วรอบมันลดลงแต่พอผ่านมา1ปี8เดือนปั๊บเหยียบคันเร่งไปปั๊บความเร็วรอบค่อยๆขึ้นมาแบบ slow แต่ขึ้นนะขึ้นแบบ slow แต่ขึ้นแล้วก็เวลาที่ผมถอนคันเร่งถอนเท้าออกจากคันเร่งเลยนะครับความเร็วรอบจากเดิมนะมันตกตุ๊บอย่างนี้เลยนะครับจากตุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้เลยนะถ้าผมถอนคันเร่งเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบ ค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงรอบมาช้า รอบมาช้ากว่าเดิมแล้วก็อัตราเร่งมาช้ามาน้อยกว่าเดิมเยอะมากๆเข้าศูนย์บริการที่ผมไปซื้อมา ก็ให้เขาแก้ไขปัญหา ช่างก็เลยใช้เครื่อง OBD2 ขอโทษถ้าพูดชื่อผิดไอ้เจ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างที่ใช้ไปต่อกับตัวรถแล้วจะรู้ว่าอะไรเสียหายผลปรากฏว่าไม่มีอะไรเสียเลยครับช่างบอกทุกอย่างโอเคมากรถคุณสมบูรณ์แบบมากไม่รถกูไม่สมบูรณ์แบบ <laughs> รถกูไม่สมบูรณ์แบบแต่ช่างบอกสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรเสียเลยครับ ผมขอได้ไหมพี่ผมขอให้พี่ล้าง วาล์วปีกผีเสื้อให้ผมสักหน่อยได้ไหมครับพี่โอเคล้างให้วันนั้นช่างล้างให้ครับผลปรากฏออกมาก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ เหยียบรอบมาได้เร็วขึ้นเอาผมลืมบอกผมใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95ตลอดเลยนะครับจะมี E85 1 ถังตอนที่ซื้อใหม่ๆเลย1ถังเท่านั้นจากนั้นเป็น95ล้วนๆเลย95ตลอดนะผมมีบันทึกผมจดบันทึกทุกครั้งในการเติมน้ำมันเลยนะจดบันทึกทุกครั้งเลยในการเติมน้ำมัน แล้วทีนี้ ถึงไหนละ ลืมเลยพอ มาเข้าศูนย์ใช้ OBD2 แล้ว ไม่เห็นว่าอะไรเสียเลย ไม่เห็นเลยครับว่าอะไรเสียก็เลยผมสังหรณ์ใจตัวเองว่าน่าจะเป็นวาล์วลิ้นปีกผีเสื้อน่าจะไม่สะอาดเพราะการใช้งานมาถึง2ปี 57,000 โลน่าจะมีคราบสกปรกเกิดขึ้นที่ตรงนั้นแหละโอเคช่างบริการให้ครับขับรถออกจากศูนย์มาโอ้โห มันดีกว่าเดิม 2% อ้าว 2% มันน้อยมากโอกาสที่เรามองเห็น รอบอาจจะมาเร็วอะไรต่อมีอะไรก็จะดีขึ้นนิดเดียว นิดเดียวเลยครับรู้สึกไม่ไหว <laughs> รู้สึกไม่ไหวอีกก็ผ่านมาประมาณ1สัปดาห์ก็ไปเข้าศูนย์บริการอีก เข้าศูนย์บริการอีกก็ให้เขาเช็คอีกผมว่ามันต้องเสียแน่ๆจริงๆครับให้ช่วยให้ตรวจสอบให้หน่อย ทางช่างก็ตรวจสอบเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเสียครับ <laughs> ไม่มีอะไรเสียครับช่างครับ ผมขอให้พี่ช่วยล้าง อะไรนะที่อยู่ตรงไส้กรองอากาศอะ ที่มันออกซิเจนเซนเซอร์ไม่ใช่ขอโทษ ที่มันตรวจวัดออกซิเจนที่อยู่ตรงท่อ ทางเดินอากาศจากไส้กรองอากาศอะนะ Air 4 ผมขอให้เขาล้าง Air 4 ให้นะ แล้วก็คุยกับช่างปัญหาผมก็เอาตัวเนี้ยไปกางให้เขาดูว่าผมเติมน้ำมันอันนี้มา เติมน้ำมันนี้มานี้มานี้มาเขาก็ศึกษากับผมนะผลปรากฏว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมต้องไปใช้ชีวิตอยู่ จากเส้นทางเดิมเปลี่ยนเส้นทางไปอยู่ไอ้กลุ่มหนึ่งในช่วงเวลาประมาณ1เดือน ผมใช้น้ำมัน ปอปา ผมใช้น้ำมันปอปา95ปั๊มปอปานะ แต่ว่าเติม95เหมือนเดิม ผลปรากฏว่าเห็นผลชัดเจนมากว่ารถเราเนี่ยอืดขึ้นจากสถิติที่ผมจดในช่วงเวลานั้นนะแล้วผมก็สถานการณ์ไม่ดีผมก็เลยเติม หัวเชื้อน้ำมันเบนซินหัวเชื้อน้ำมันเบนซินจากปั๊มบางจากขวดสีม่วงๆคอยาวๆนะ ก็ไม่เห็นผลอะไรดีขึ้นก็ยังเหยียบอืด วิ่งไม่พุ่งอยู่เหมือนเดิมผมก็เลย ให้เล่าข้อมูลให้ช่างฟังช่างบอกว่าผมเคยมีประสบการณ์เหมือนกันกับปั๊มน้ำมันปอปาเนี่ยแหละปั๊มน้ำมันปอปาเขาก็มีอาการเหมือนกันแต่ของเขาใช้น้ำมันดีเซล ของเขาใช้รีโวของผมใช้ Toyota Corolla Cross เขาก็เห็นผลเหมือนกันแหละเมื่อ ไอ้ปั๊มน้ำมันปอปาเนี่ยทำให้รถเขามีพลังลดลงและเขาก็เปลี่ยนมาเป็นปั๊มอื่นเป็นปั๊มใบไม้อะปั๊มรูปใบไม้ก็โอเคก็ได้พละกำลังในการที่ความคุ้นเคยของเขากลับคืนมาอันนี้ผมก็ทดลองบ้าง ก็ออกจากศูนย์มาผมก็ใช้จนน้ำมันเหลือศูนย์เลยเรียกว่าจนมัน ระดับการวัดที่บอกว่า1 กิโลเมตรสุดท้ายจนศูนย์จนกระทั่งมันเตือนไปอีกสักครึ่งชั่วโมงอ่ะผมถึงจะเติม ก็ไปเปลี่ยนน้ำมันของอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็บวกกับการล้าง Air 4บวกกับการล้าง Air 4ผลปรากฏว่าดีขึ้นครับ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนดีขึ้นได้อย่างเห็นชัดเจนแต่ก็ยังไม่เหมือนวันที่ผมซื้อใหม่ แต่ผมมองดูรถวิ่ง 50,000 โล 50,000 โล แล้วก็อายุรถ2 ปีการสึกหรอจะทำให้แรงอัดตกไปขนาดนี้เลยเหรอผมมองดูแล้ว ไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่มันจะต้อง กลับมาในสภาพเดิมให้ได้ก็กลับไปศูนย์อีกใหม่ครับโอ้โหไง ก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปเล่าให้ช่างฟังเฮ้ยผมเปลี่ยนปั๊มน้ำมันแล้วนะเห็นผลมากขึ้นแล้วการล้าง Air 4การล้างวาล์วปีกผีเสื้อนี่ก็เห็นผลมากขึ้นทุกอย่าง มาถูกทางแล้วทุกอย่างนี่มาถูกทางแล้วเรียกว่าแต่มันยังไม่สุดในคำตอบ ช่างก็วิเคราะห์อีก พี่ อันเนี้ยปัญหาแก้ลองแก้ปัญหานี้ก่อนให้ลองเปลี่ยนน้ำมันเป็นน้ำมันพรีเมียมแก๊สโซฮอล์95พรีเมียม ของปั๊มรูปหอยหรือว่าปั๊ม อะไรนะรูปดาวอะไรพวกนี้นะ ลองปั๊มพรีเมียมผมก็ลองไป2 รอบรอบแรกมันมีน้ำมัน95เดิมปนอยู่ผมก็เลยเติมมาแค่300 บาทเพื่อให้เจือจางไอ้เจ้าน้ำมันเก่าเหลือน้อยจนกระทั่งใช้จนกระทั่งเหลือน้อยสุดแล้วก็มาเติมไอ้น้ำมันพรีเมียมอีกครั้งหนึ่งอีก500 บาทก็ลองใช้เฮ้ย รถคนละคันเลยเว้ยเฮ้ยรถดีขึ้นมากความรู้สึกถูกใจมากเลยถูกใจมากเลยแล้วผมก็ศึกษาเพิ่ม ไส้กรองอากาศน่าจะมีผลไหมเนาะไส้กรองอากาศน่าจะมีผลไหมเนาะ ก็ไปซื้อไส้กรองอากาศมาเปลี่ยนอีกครับ เป็นไส้กรองอากาศของแท้โตโยต้าเลยครับ นี่ครับเพิ่งเปลี่ยนมา ไส้กรองอากาศของแท้เลย ผม จากอันนี้คือของเก่า สีค่อนข้างคล้ำดำ และตัวกระดาษเนี่ยเป็นสีขาวซื้อจากศูนย์สีขาวแต่ถ้าซื้อร้าน Shopee Lazada กระดาษตัวนี้จะเป็นสีเหลืองก็คุณภาพก็จะลดลงนะเพื่อนๆผมแนะนำให้ซื้อของแท้ของแท้จะเป็นกระดาษสีขาวของใหม่เลยนะจะเป็นสีขาวเดี๋ยวผมถอดให้ดู อันนี้ของผมสีค่อนข้างจะคล้ำสีค่อนข้างจะคล้ำผมว่า ลองเป่าอ่ะ มันไม่มีฝุ่นออก คือมองดูเหมือนแบบไม่น่ามีผลอะไรเลยนะมันดูเหมือนมันไม่มีฝุ่นแต่มันมีฝุ่นเล็กๆที่ไปเข้าไปอยู่ในร่องของกระดาษจนกระทั่งกระดาษสีขาวเหลืองๆกลายมาเป็นสีออกแนวสีดำ เปลี่ยนอันนี้ครับกับน้ำมันพรีเมียมล้าง air flow ล้างวาล์วปีกผีเสื้อโอ้โหรถ พุ่งชิบเป่งเลยครับพุ่งชิบเป่งแต่มันยังไม่เหมือนน้ำมัน 95 น้ำมัน 95 ตอนที่ผมซื้อใหม่ มันได้ผลได้ดีกว่าน้ำมันพรีเมียมนาทีเนี้ย นะ เพราะนั้นผมมาถูกทางอีกแล้ว เปลี่ยนไส้กรองอากาศเนี่ยผมมาถูกทางอีกแล้ว ว่ามันน่าจะ มีอะไรอีกแต่ตอนนี้ผมสุดสุดในความคิดผมแล้วว่า เราจะทำยังไงดีให้รถผมกลับมาวิ่งเหมือนวิ่งได้มีกำลังเหมือนเดิมประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมด้วยน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 จากที่ผมเคยใช้ นะตอนนี้ผมใช้น้ำมันพรีเมียม ใช้น้ำมันพรีเมียมเสร็จเปลี่ยนไส้กรองเสร็จล้าง air flow ล้างปีกผีเสื้อ พอน้ำมันพรีเมียมหมดผมเติมน้ำมัน 95 มันดีขึ้นครับมันดีขึ้นกว่าตอนที่มีปัญหาตอนแรกมันดีกว่าแต่ยังไปไม่สุดเหมือนตอนที่ผมซื้อมาใหม่ รถ2ปี วิ่งได้ 57,000 โอกาสที่เครื่องหลวมเป็นไปไม่ได้แน่นอนเป็นไปไม่ได้ผมยังหาช่องทางแก้ไขไม่เจอผมวอนให้เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เพื่อนๆที่เป็นช่างคนที่มีความรู้สายช่างแนะนำผมหน่อยครับเพราะผมไปศูนย์แนะนำผมได้แค่นี้ <laughs> ศูนย์โตโยต้าแนะนำผมได้แค่นี้บอกว่ารถผมไม่เสียแต่ผมก็แก้อะไรมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อย แต่เขาบอกว่ารถผมไม่เสียแต่ผมว่ารถผมเสียณนาทีนี้มันดีขึ้นแต่มันก็ยังเสียอยู่มันยังไม่ดีขึ้นผมขอให้เพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับรถของเพื่อนๆใช้มา2ปีหรือว่าไส้กรองอากาศลักษณะแบบนี้ผมแนะนำให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับมันเห็นผลชัดเจนโคตรโคตรสุดๆมากๆเห็นผลอัตราเร่งที่แบบแตกต่างกันแบบมากๆเลยว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูไส้กรอง อันที่อยู่ในรถ นี่ครับทุกคนโอ้ยเก้าอี้หักเก้าอี้หัก นี่ครับทุกคนดูสี แตกต่างกันไหม แตกต่างกันสุดๆผมตอนแรกผมหยิบมันมาแหวกอะแล้วเป่า มันไม่มีฝุ่นออกมาเลยอะผมมองดูว่ามันยังใช้งานได้ครับมันยังใช้งานได้เพราะผมเคยใช้โตโยต้าวีโก้ฝุ่นมันแบบ จับนี่นิ้วมือเนี่ยมีฝุ่นเลยอันนี้จับเนี่ย ไม่มีฝุ่นเลยครับไม่มีฝุ่นติดนิ้วเลยไม่มีฝุ่นติดนิ้วเลยผมก็มีความเชื่อว่ามันยังใช้งานได้อยู่ใช้งานได้อยู่นะครับ เฮ้ยผมคิดได้อีกข้อหนึ่ง ผมถ่ายน้ำมันเครื่องมาที่ 5,700 ละ 57,000 โล เพราะว่า 10,000 เปลี่ยนครั้ง 10,000 เปลี่ยนครั้ง อันนี้มาถึง 7,000 ผมว่าน่าจะเป็นที่น้ำมันเครื่องเก่าด้วยหรือไม่นะครับ ซึ่งทำให้กำลังมันกลับมาไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเพื่อนชมวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะไปลองถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ววิดีโอต่อไปผมจะลองดูว่าไอ้ทำเนี่ย เปลี่ยนไส้กรองอากาศ เปลี่ยนไส้กรองอากาศนะ แล้วก็ ล้าง air flow นะ แล้วก็ล้างปีกผีเสื้อนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะ มันจะออกมาเป็นยังไงว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนใหม่ไหมนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆติดต่อวิดีโอต่อไป แต่วิดีโอนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ใครที่มีความรู้ประสบการณ์ช่วยแชร์บอกต่อๆกันนะครับว่าเจ้ารถยนต์ Toyota Corolla Cross เครื่องยนต์ 1.8 Sport 1.8 Sport เราต้องเปลี่ยนไส้กรองครับเพื่อนไส้กรองเนี่ยเห็นผลชัดเจนมากว่าทำให้รถกินน้ำมันมากขึ้น แล้วก็รถอืดลงไปได้เยอะมากแค่นี้เนี่ยลักษณะแค่นี้ไอ้นี่ของแท้ผมซื้อมา 470 บาทได้มั้ง 470 ถ้าใครให้ช่างเปลี่ยนให้จะมีค่าแรงด้วยนะ ค่าแรงเขา517 บาทหรือยังไง ค่าแรง 517 ไอ้นี่ 470 โอ้ย เหงื่อ เพราะแล้วผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนเอง ผมก็ไปซื้อจากศูนย์ แล้วก็เอามาเปลี่ยนเอง อันนี้เปลี่ยนน่าจะไม่ยาก เพื่อนๆน่าจะเปลี่ยนกันเองได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำของเทียบนะที่ซื้อจากร้าน สะดวกซื้อออนไลน์ทั้งหลายนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อแบบนั้นกระดาษตรงนี้เขาจะเป็นสีส้มๆ กระดาษเขาจะเป็นสีส้มๆ แต่ถ้าของแท้เนี่ยกระดาษเขาจะเป็นสีขาวนวลๆขาวแบบกระดาษบรูฟอะนะ ขาวแบบกระดาษบรูฟไม่รู้เพื่อนรู้จักไหม แต่อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี้ แล้วก็เปลี่ยนประเภทน้ำมันจากพรีเมียมมาเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ผลปรากฏว่าได้พละกำลังใกล้เคียงเดิม แต่ก็ยังไม่สุด การกดคันเร่งที่ดาว การกดออกตัวเร่งแซง การออกตัวจากไฟแดง มันยัง หน่วงหน่วงนิดนิดหน่วงหน่วงนิดนิดผมมานึกได้เมื่อกี้นี่เองว่า น่าจะเป็นปัญหาที่น้ำมันเครื่องเก่า เพราะว่าอยู่ในช่วงของ 7,000 โลแล้วจะถึงหมื่น แต่ผมว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนก่อนดูซิว่าจะแก้ไขปัญหาได้ไหม ถ้าถ่ายแล้ว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอซ้ำอีกที สรุปว่าการถ่ายน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนไส้กรองอากาศ การล้าง air flow การล้างไส้วาล์วปีกผีเสื้อ จะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีวอนให้เพื่อนๆช่วยแนะนำผมด้วยว่าผมจะทำอะไรอีกครับ มันมีออกซิเจนเซนเซอร์อันนี้มันยากกว่าประสบการณ์ผมละออกซิเจนเซนเซอร์ผมอยากจะถอดมาล้างทำความสะอาดผมเห็นใน YouTube บางคนถอดล้างทำความสะอาดเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอย่างนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกซิเจนเซนเซอร์ช่างไม่ถอดให้ครับออกซิเจนเซนเซอร์ที่อยู่ตรงท่อไอเสียตรงข้างบนกับตรงข้างล่างนะผมยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้ารุ่นนี้ไอ้เจ้ารุ่น Toyota Corolla Cross มันอยู่ตรงไหน ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะศึกษาวิธีการถอดทำความสะอาดแล้วลองใส่ดูซิว่าจะเห็นผลอีกไหมนะแต่ช่างบอกว่าใช้ไอ้เจ้าอุปกรณ์ OBD2 อะไรเนี่ยตรวจจับแล้วมันทำงานปกติอ่ะผมก็แบบ ทำไมปกติวะไอ้เครื่องนี้กูว่าไอ้เครื่องนี้มันไม่ปกติ ผมขับมาทุกวันผมรู้สึกเลยว่ามันไม่ปกตินะครับเอาโอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมผมบ่นไปซะเยอะอย่าลืมขอความอนุเคราะห์คนที่ชมนะครับใครที่มีประสบการณ์แนะนำผมหน่อยครับว่าไอเนี่ยผมจะแก้ไขยังไงต่อไปครับแล้วคอยติดตามผมด้วยว่าผมจะแก้ไขสำเร็จหรือเปล่านะครับโอเค ขอบคุณที่ติดตามเหนื่อยครับ รู้สึกเครียดมากเมื่อรถเสีย แล้วผมต้องใช้รถทุกวันไงพอรถมันใช้งานได้ไม่สมบูรณ์แบบก็รู้สึกจิตตกอ่ะขับรถติดๆแล้วก็เหยียบไม่พุ่งเหยียบไม่พุ่งต้องกดคันเร่งเยอะขึ้นกดคันเร่งเยอะขึ้นก็กินน้ำมันมากขึ้นเติมน้ำมันบ่อยขึ้น ท้ายอะไรรู้ไหมเมียด่ามึงไปเที่ยวไหนมาทำไมน้ำมันหมดเร็ว เมียผมไม่เข้าใจวิธีการดูแลรถไงเขาก็รู้แต่ว่าเขาเติมเยอะเติมเยอะแต่ผมก็แบบ <laughs> มึงไม่เข้าใจกูไอ้ช่างมึงแก้ไขปัญหากูไม่ได้ทำให้กูกับเมียมีปัญหากันมึง <laughs> ชมต่อไปครับผม